สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องหวยลาวนะครับทุกท่านกันเลยนะครับงวดที่แล้วนะครับโอ้นะครับเลขมืออื่นไม่อยากนะครับเนาะออกแบบนี้ก็ต้องยอมแพ้นะครับเนาะยอมแพ้ไปนะครับก็ได้แค่ใกล้เคียงนะครับเนาะ6226ออกมา25นะครับอ่ะนะครับพลาดไปก็ จะเข้าต่อเนื่องกันสักหน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะสลับเข้าสลับหลุดนะครับก็อ่ะนะครับงวดที่แล้วหลุดหวังว่างวดนี้จะกลับเข้ามาเข้าเหมือนเดิมนะครับอาจจะไม่ต้องเข้าบนล่างก็ได้นะครับเนาะขอให้เข้าสักบนหรือล่างก็ยังดีนะครับแต่ถ้าโชคดีหน่อยก็ขอให้เข้าบนล่างขอให้เด้งคืนนะครับเหมือนงวดก่อนเนาะ นะครับหวยออกนะครับก็ออก4401นะครับแล้วก็25ก็ไปออกในชุดเดิมนะครับที่ผมให้ไปที่เข้าบนล่างนั่นนะครับเนาะถ้าใครเอาชุดนั้นไปจับโอ้ได้ไปคิดพอนะครับเนาะอ่ะนะครับก็มาว่ากันใหม่นะครับสำหรับในงวดวันที่19นะครับซึ่งในงวดนี้นะครับผมก็ได้ลงสูตรไป2สูตรแล้วก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นในสูตรล่างนะครับหรือจะเป็นในสูตรบนนะครับก็ลองเอามาเปรียบเทียบกันกับในโค้งสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นคนละสูตรกันนะครับลองดูนะครับเผื่อถ้าท่านไหนไม่ชอบนะครับก็ตามในสูตรก็ได้นะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าหรอกครับว่าจะออกในตัวไหนนะครับแล้วก็ที่ผมให้ตัวเลขไปนะครับผมเชื่อว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมเป็นเพียงผู้เดียวนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะว่าจะมีดวงนะครับในงวดนั้นหรือเปล่านะครับถ้าใครไม่มีดวงในงวดนี้นะครับก็ไม่แน่นะครับในงวดถัดไปท่านอาจจะถูกโชคดีถูกรางวัลใหญ่ก็เป็นได้นะครับเนาะอ่ะไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับว่าจะออกตัวไหนนะครับยังไงใครที่เข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยกดติดตามกดกระดิ่งนะครับใครที่กดอยู่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคนละไลค์ขอคนละไลค์ก็พอนะครับเนาะอ่ะนะครับเราก็มา ดูกันนะครับวันที่19นะครับวันลอยกระทง ได้ไปลอยกระทงใส่แน่นอนนะครับเนาะอ่ะนะครับวันนี้วันที่19ลอยกระทงนะครับ หรือว่าเลขที่ออก1991หรือว่า16นะครับเนาะ นึกขึ้นได้นะครับ ลอยกระทงออกวันที่19นะครับเนาะ19 19 16เนาะหัวได้คิดพอนะครับเนาะหวยออก61นะครับ นะครับก็อ่ะนะครับผ่านไปแล้วนะครับ ก็วันที่19นะครับ 19/11/64 นะครับน่าจะเห็นชัดอยู่เนาะนะครับอ่ะสีนี้แหละนะครับก็วันนี้นะครับก็ให้ไปในที่ในดิน 6นะครับแล้วก็เด่น8ให้ไปใน2เด่นตัวนี้นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับจะนำไปวิ่งไปรูดนะครับถ้าถามผมชอบตัวไหนผมยังย้ำเลขเดิมนะครับเพราะว่ามันชอบออกย้อนหลังนะครับที่ชุดที่ผมให้ไปนะครับเลขเดิมก็จะเป็นเลขนี้นะครับ นะครับหรือใครไม่ชอบก็เอาตัวนี้นะครับ ผมเน้นไปทีไรไม่ค่อยเข้าทักทีนะครับเน้นอีกตัวนึงก็มาอีกตัวนึงนะครับ นะครับก็ได้ตัวเด่นกันไปแล้วนะครับตัวรูดกันไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นใน6คู่8คู่สินะครับเดี๋ยวมาเน้นให้6คู่เหมือนเดิมนะครับทุกๆงวดเนาะเอาชุดเต็มไปดูก่อนนะครับในเด่น6นะครับก็จะมี6 3 6 4 6 5แล้วก็ 6 6นะครับ นี่แหละครับเนาะก็จะเป็น4คู่แรกนะครับสำหรับในเด่น6นะครับส่วน4คู่ถัดไปนะครับใครสะดวกจดก็จดนะครับใครแคปหน้าจอก็แคปหน้าจอกันไปเลยนะครับแคปนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในเด่น8เด่น8มี8ไหนนะครับก็จะเป็น8 3 8 4 8 5นะครับแล้วก็8 6นี่นะครับ4คู่ในเด่น8นะครับก็ครบ8คู่แล้วนะครับก็ใครทุนน้อยก็จับแค่8คู่นี่นะครับเนาะก็ใครทุนเยอะก็ลองเอาตัวกันไว้ดูนะครับเอาตัวกันไว้ด้วยนะครับตัวกันวันนี้ก็2ตัวนะครับ2คู่เนาะก็จะเป็น6 7นะครับแล้วก็8 7กันไว้เนาะนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นใน3ตัวนะครับ3ตัวมี4ชุดนะครับ3ตัวนะครับก็จะเป็น7 6 3 7 6 5นะครับ แล้วก็7 8 4ก็ผมคิดว่านะครับใน3ตัวหลักร้อยเนี่ยนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนาผมคิดว่าน่าจะเป็นเลขคี่นะครับเนาะ นะครับก็ไม่ชอบ7ก็อาจจะเอา3 5 9หรือ1นะครับก็ลองนำไปจับกันดูนะครับหรือจะเอาในสูตรมาเปรียบเทียบกันนะครับเนาะเผื่อจะโชคดีถูก3ตัวแต่สูตรนะครับที่ผมชอบนะครับในงวดนี้นะครับก็คือในสูตรบนนะครับเพราะว่าหลัก10บนนะครับก็โอเคสูตรในหลัก10บนนะครับยังไงใครชื่นชอบนะครับในสูตรบนนะครับก็ไปตามกันได้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเนาะสำหรับในหลัก10นะครับหลัก10ก็ยังเข้าอยู่นะครับสำหรับในสูตรเดิม ต่อไปนะครับต่อไปก็จะเป็นในเน้นๆใน6คู่นะครับ มีตัวไหนบ้างก็จะเป็น6 3 6 4 66 83 84แล้วก็ 1 2 3 4 5 6บ่แม่นตัวนี้บ่แม่น85นะครับแล้วก็86นี่แหละครับก็สำหรับใน6คู่นะครับ6คู่ที่ให้เน้นไปนะครับเนาะก็เสียดายนะครับในงวดที่แล้วนะครับที่ผมเขียนท้ายคลิปเนาะที่ผมเขียนท้ายคลิปว่านะครับมันอาจจะ มา5นะครับถ้าจะมา5นะครับผมก็ ให้ไป5 7เนาะนะครับ5กับ2ตัวนี้ผมก็เขียน2เนาะจะเป็น2 7นะครับ นะครับบางท่านก็นี่แหละนะครับนำไปจับเอานะครับก็แล้วแต่ดวงจริงนะครับเนาะ นะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับเนาะ นะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับของแต่ละท่านด้วยนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เพียงผู้เดียวนะครับผมก็เดี๋ยวจะหาสูตรมาเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับเนาะก็จะเป็นแนวทางประมาณนี้นะครับสำหรับในงวดของวันที่19นะครับ วันลอยกระทงนี้นะครับใครไปลอยกระทงที่ไหนบ้างเนาะนะครับเนาะ นะครับก็เม้นมาบอกกันด้วยนะครับใครไปลอยกระทงที่ไหนนะครับยังไงก็ขอให้นะครับเดินทางนะครับไปไหนมาไหนก็ช่วงนี้นะครับก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับเนาะ นะครับห่างๆกันนะครับช่วงนี้นะครับก็ยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหวยฮานอยนะครับหวยฮานอยนะครับก็จะดูได้นะครับในที่ช่องคนดวงเฮงนะครับก็เข้าไปดูกันได้เข้าไปกดติดตามนะครับแล้วก็จะเป็นในหวยไทยจะดูได้นะครับในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับก็ต้องขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆช่องทางกันเลยไม่มีทุกๆท่านก็ไม่มีช่องหวยลาวในวันนี้นะครับเนาะนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ